ไป มันน่าจะไม่เจอทีมตึงแล้วกัน โอ้ ทีมเรามีพระ เชี่ย ทีมเรามีพระ นี่นี่พระ พระ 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 ทีมเรามีพระ ไอ้เหี้ย ทีมเราไม่ธรรมดาแล้วมีพระ แต่ เอ้ย เพื่อนไม่กดอ่ะ เพื่อนคนนี้ไม่ไม่กด โอเค ไม่กดละ ตัวที่เราจะเล่นก็คือโบสตาลิน ไม่ใช่โบสบารอนนะ เหมือนขอดูเซตของก่อนว่าทำอะไรไว้ อืม เอาเซตไหนไปดีวะ เอาเซตอันนี้กัน โอเค ไป รอ รอเวลา ไป เลย ไป
สู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เส้นทางของข้ามิอาจขวางกั้น เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง พลังเพื่อควบคุมพลัง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง เฮ้อ เฮ้อ แม้เจ้าจะแกร่งเท่าข้า แต่ก็มีหลายสิ่งที่เจ้าไม่อาจเอาชนะได้
เฮ้ย
First blood!
ไอ้เหี้ย
ข้าเกิดจากเท่าทาน ที่อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง เจ้าถึงจะได้เห็นชีวิตใหม่ เฮ้อสายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง เฮ้อ พลังเพื่อควบคุมพลัง คนที่กลาดคือคนไร้ค่า
ไปไปเริ่มเลย ยาติ
An enemy has been defeated.
ปุ๊บเขาพุ่มไปปุ๊บ โอเคไม่เจอ เขาพุ่มปุ๊บโอ
An ally has been defeated.
เคไม่เจอ นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไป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 
ความเมตตา คือความงดงามที่ยิ่งใหญ่
ลุมลุมลุมกระทืบคนแก่ คนแก่หนี กระทืบคนแก่
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ลุมกระทืบคนแก่ไอ้เหี้ยคนแก่จะฆ่ากูตายแล้วไอ้ เหี้ยว้าย เอ็ดแหม่มมา
An enemy has been defeated.
เช็คก่อน บอกเชี่ยอะไรมาเนี่ย
ข้าเกิดจากเท่าทาน
ไปให้ถูกเลน
ที่อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
ไปไปไปโบสตาลินนี้ไป
ไร้ค่า
ไปเลยรีบเดินหน่อยเพื่อน รีบเดินหน่อยไอ้เหี้ยมึงจะไม่เก็บทำเชี่ยอะไรเลือดมึง
คนขี้กลาดคือคนไร้ค่า
เลือดมึงลดไปแค่นั้นเจ็บทำเชี่ยอะไรวะ เห็นไหมน่ะ ปักหอกเข้มอ่ะ นี่นี่อายติใช่ป่าวะ โอเมนเหรอไม่รู้ว่าดูก่อนเออใช่โอเมน
เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง
กูเรียกมั่วไปเรื่อยอะ
เจ้าถึงจะได้เห็นชีวิตใหม่
ไปแล้วอ๋อ ไปอารินมึงช่วยกูตีหน่อย อาริน
สายฟ้าทั้งหมดในโลกนี้ ล้วนมีไว้ให้ข้าควบคุม
โอเมนส์
An ally
สองปุ่ม
ฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
has been defeated.
มีพลังเพื่อควบคุมพลัง
เฮียตีโดนเดอะป๊อป
An enemy has been defeated.
แน่จริงมึงก็ออกมาสิ
สิ่งที่เจ้าเห็นในมือข้าหาใช่พลังทั่วไป แต่มันคือกุญแจที่จะทำลายพันธนาการทุกสิ่ง
เอาเฮ้ยหนีทำไมอ่ะ อืมอืม ไอ้เชี่ย ไปไปไป ติ แกไม่รอดแน่
ฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
โอเคเรานี่แหละจะไม่รอด
You have been defeated.
อุ้ยสามตัวมันได้
An ally has been defeated.
ไงวะเนี่ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ว้าไปจากไหนเนี่ยสามตัว
Enemy double kill.
โอ้โห ว้าไปได้ไงว่าสามตัวมาโผล่ที่แถวที่กูโอ้ยสามตัว
ข้าเกิดจากเถ้าถ่าน ที่อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเอาบุญบาลอนไปฟาร์มป่า
Your tower has been destroyed.
โอเมนมึงแทะป้อมระเบิดแล้วนะ
พลังเพื่อควบคุมพลัง
โอเมนมึงแทะป้อมระเบิดแล้วเมนไปไหน
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
มานี่เลย มานะแม่งไม่มีส่วนร่วมเลย
An enemy has been defeated.
ตีกบน้อยเอาก็ได้
Double kill.
ปั้งตุ้ม
พลังเพื่อควบคุมพลัง
Enemy ultimate.
เออดูก่อนเราต้องออก
Your tower has been destroyed.
ไปไป
Triple kill.
โอหมินอยู่ไหนเราไปอยู่เลนดีกว่าเข้าไว้เข้าเลนเข้าเลนไปเลยเฝ้าเลนนี่
สิ่งที่เจ้าเห็นในมือข้าหาใช่พลังทั่วไป แต่มันคือกุญแจที่จะทำลายพัฒนาการทุกสิ่ง
เฮ้ยอย่าเฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไปไปไปตียาวๆตียาวๆ
ความเมตตา
จะตายเพราะคีปนี่แหละ
คือความงดงามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไปยาวไปยาวไปคีปน้อยไปเลย go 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 go
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
มาแล้วไงมันมาแล้วมันมาแล้วหมินโอหมิน
สายฟ้าที่
โอหมินมาทำ
สูง
โอหมิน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 หนีอ่ะแม่งโอหมินเห็นผมแม่งหมินเห็นกูเปิดร่างทองแล้วหนีโอหมินเหรอโอหมินเหรออย่าล็อกกูในป้อมกูพอไอ้เหี้ยโอหมินเครียด
สายฟ้าจะปัดเป่า
Enemy double kill.
แม่งโอหมินนี่
Your tower has been destroyed.
โอหมินเวลแปดแล้วนะ เฮ้ยกูเท่าไหร่กูเวลเจ็ดไอ้ถ้ามึงดูของกูถ้ามึงดูของโอหมินว้าวเท่าเทียมกันอย่างน่าเหลือ
Enemy ultimate.
จากเถ้าถ่าน
เชื่อ ไอ้เชี่ย
ที่อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
ของโอเมนเนี่ยมึงดูดีฝึกเอาบูทบาลอนป่ามาป้องบูทบาลอนป่า
Your tower has been destroyed.
เชี่ย
สิ่งที่เจ้าเห็นในมือข้าหาใช่พลังทั่วไป
มึงเคยเห็นปอบูทบาลอนป่า
แจที่จะทำลายพัฒนาการทุกสิ่ง
เชี่ยโอเมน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 มาทำไมโอเมนโอเมน ช็อตมันเลย
แม้เจ้าจะแกร่งเท่าข้า สายฟ้า
โอ้ยเฮียโอเมนเฮียโอ้ยเฮียโอเมนโอเมนเดี๋ยวไอ้ตายแล้ว
You have been defeated. Enemy onslaught.
โอ้ยบาลอนกูไม่ลุ่งจริงๆเอาเผลอเอาเซตตา มา
An enemy has been defeated.
ไปไม่รอดไม่ลุ่งด้วย แค้นโอเมนเนี่ย กูดูตรงนี้ก่อนศึกกลาง นี่ ตรงนี้ยังดูมันกว่าเยอะเลย เนี่ยเนี่ยยังดูมันกว่าเยอะเลย
ข้าเกิดจากเถ้าถ่าน
ไปไป เราต้องรีบเข้าไปแจม
An ally has been defeated.
อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
แจมโบ
Your tower has been destroyed.
แอคกู เกือบแตกเลยเนี่ย ไอ้เชี่ยโอเมนตีป้อมระเบิดไปแล้วเนี่ย โอ้โหสามตัวพ่อมึงเล่นไปไอ้พ่อมึงเล่นไป เออ โอ้โหทำไมต้องเป็นกูตลอดเลย ให้ตายเถอะทำไมต้องเป็นฉัน
Tower has been destroyed.
ฉันทำอะไรผิดศูนย์คิวตายไปหก เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
Your tower has been destroyed.
ศูนย์คิวแตกหก เหลือจะเชื่อ
ข้าเกิดจากเถ้าถ่าน ที่อาบไปด้วยพลังแห่ง
ได้สักคิวยังเพราะว่าแต่นี่ศูนย์คิวเว้ย
You have defeated an enemy.
โลก
ตายจะตาย
มีไว้ให้ข้าควบคุม
โอ้โห <laughs> ตาย
An ally has been defeated.
เกือบตายชี้
Enemy double kill.
เลือด เลือดเลือด มันอยู่ตรงนั้นกันใช่ไหม นั่นแหละ ความสามารถของโบบรอน อยู่กันเป็นกลุ่มยิ่งชอบ โอ้ยสตัน แม่ง
Your tower has been destroyed.
นะโอ้ย
Enemy onslaught.
ป้อมกู
Enemy double kill.
ป้อมคอยป้อมคอย อืมดูดิ ดูดิดูมันดิ ดูแวน แล้วนี่แม่งก็แทะป้อมอยู่นี่ โอ้ย แตกหมดแล้ว
Your tower has been destroyed. Enemy
ข้าเกิดจาก
เดี๋ยว
dominating.
เถ้าถ่าน
ไปเอาที่แก่ก่อน
Shut kill. Enemy dominating.
พลังเพื่อ พลัง
เอ้า
Enemy ultimate.
อะไรเนี่ย
Legendary. An enemy has been defeated. Shut down.
อะไรวะเนี่ย วันนี้อะไรวะเนี่ยมีแต่แพ้
Enemy onslaught.
โอ้ย เหนื่อยใจเลยกูไอ้เหี้ย แพ้ยับยับ ยับเยินเนี่ย ของกูออกได้ โอ้ยส้นตีนจัดเลยของที่กูออกได้
Aced.
ข้า เกิดจากโลกธาร
ไปเลยไปเลยแก๊กน้อย
อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
โอ้ย โอเมนโอเมนมาแขวนมึงแขวนมึงโอเมน
และมีชีวิตอีกครั้ง
ไอ้เหี้ยแรงชิบหายเลย คนแรงเลย เอามึงจะแตกแล้ว เอามึงจะแตกแล้ว ก็ เย็ดไว้เอาเปล่าอะ โอ้ย แพ้อย่างเดียว นี่อะไรเนี่ยโอ้ย แพ้อย่างเดียวแพ้ทั้งวัน มาเดี๋ยวต้องไปดูกันหน่อยว่าใคร เอ็ม วี พี ต้องลุ้นต้องลุ้น ดาวจะลดอีกนะ จะลดอีกนะดาว แล้วเมื่อไหร่กูจะข้ามได้เนี่ย ดูทรงน่าจะต้องรออ่ะ เออโอเคได้แล้วโอ้โหดาวลดอีกแล้ว ไม่ขึ้นลดอย่างเดียวเฮีย กลับไปดูหลักก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม